อวยแฟนหนักมาก ภูผายกมิ้นต์ ชาลิดา ผู้หญิงที่สวยที่สุด มิ้นท์สวยสุดของภูผา รักกันมานานแต่ยังหวานไม่เปลี่ยนจริงๆ สำหรับคู่ของหนุ่มภูผาเตชะณรงค์ และมิ้นต์ ชาลิดา อย่างในวันเกิดสาวมิ้นต์ หนุ่มภูผาก็ไม่พลาดโพสต์หวานๆ Happy Birthday แฟนสาว ซึ่งงานนี้บอกเลยอ่านจบได้แต่ร้องฮิ้วฮิ้วในใจ เพราะฮีบอกว่าสาวมิ้นต์ the most beautiful ผู้หญิงที่สวยที่สุด โดยหนุ่มภูผาโพสต์ภาพคู่และแคปชั่นว่า Happy birthday to one of the most beautiful and amazing girl I know at Mint Chalida Hashtag ชาลิเดย์ คาเวียร์กะดี คอยเป็นกำลังใจให้มีเสมอนะคะ โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น จุดนี้เบาหวานขึ้นตามากบอกเลย